ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผมพัตเตอร์ ไม่พัตเตอร์สิ ในช่องภูมิพัฒน์คำวงนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่จุดสี่ เก่ามาก แต่ว่าก็มาเล่นกันเถอะ นี่ผมมีแขกรับเชิญคือคุณซูโตครับอีกแล้ววู้ฮู้เขาเป็นแขกรับเชิญอีกแล้วครับ อืม อืมกล่าวอะไรกับท่านผู้ชมบ้างครับ
ครับ
อืม ก็วันนี้เราจะมา
ก็มาถึงแล้วครับมาถึง
วันนี้เราจะมาแข่งสร้างบ้านกัน วันนี้เราจะมาแข่งสร้างบ้านกันตรงไหนดีครับ ให้คุณเลือกสถานที่ได้เลยคุณซูโตครับ เราจะมาแข่งสร้างบ้านกัน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค โอเค เวทมีโอ้ รอเดี๋ยวก่อนนะครับ แป๊บนึง คุณซูโตครับเขาวัดอืมเนี่ยโอ้นี่สุดครับเขาบอก โอ้ ตรงนี้เลยเหรอ แข่งสร้างบ้าน ได้เลยครับ วันนี้เราจะมาแข่งสร้างบ้านกัน อย่างแรกครับ เราต้อง อืม โอ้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 ซูครับคุณคุณซูโตครับเขาอ๋อ ให้เรามาแข่งสร้างบ้านกันในพื้นที่ตรงนี้ครับ โอเคได้เลยสำหรับท่านผู้ชมครับจะเชียร์กันก็เชียร์ได้เลยนะครับ จะเชียร์ผมก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เชียร์คุณซูโตคาก็ได้ ว่าใครสร้างบ้านดีกว่ากัน ไทม์ไทม์ ตอนนี้มันทำแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ต้องเป็นดีเอาไหนก่อน น้อง อืมทำแบบนี้ก็ได้ งั้นเราเป็นดีแล้วกันครับ เขาดีดีกว่า เรียบร้อย เอาซูโตคราฟหาย เอามาสร้างอะไรตรงนี้ด้วย โอ้มาแข่งสร้างบ้าน โอ้จะให้ผมสร้างเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห
กิโลเริ่มเริ่มใช่ไหม
ได้ยินได้ยิน ทุกคนยังได้ยินคุณซูโตคราฟใช่ไหมครับนะถ้าได้ยินก็ ก็ กดไลค์ให้หน่อยครับ
เราจะแบ่งเป็นฝั่ง
แบ่งกันสร้างงั้นเหรอ อืมก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ฝั่งฝั่งนี้จะเป็นของพัตเตอร์
แต่ห้ามใช้มอดอะไรเลยนะ ห้ามใช้มอดสักทุกอย่างนะ
เราไม่มีมอส เราไม่มีมอสเราไม่มีมอสเขาบอกก่อนว่าเราไม่มีมอส
โอเค โอเค เราปลอดภัยครับ ฉะนั้นผม เกมนี้เราจะให้เวลาทุกคน สิบนาที เดี๋ยวผมจับเวลาให้ สิบนาทีต้องสร้างบ้านหลังหนึ่งให้ได้ เดี๋ยวผมเป็นคนตรวจเอง นะครับ เริ่มเลยไหมครับ จะเริ่มเลยไหม
โอเค
จะเอาเลยไหมครับ เอาคุณจะคุณคุณเริ่มแล้วเหรอ
ยังยัง เดี๋ยว
เอา เดี๋ยว โอเค นี่บ้าน นี่ทางผม ในทางผมอะทางนี้อ๋อทางนี้ทางนี้ โอเคงั้นพร้อมแล้วใช่ไหมครับ พร้อมยังครับคุณสุโตครับ อย่างแรกคือคุณต้องไม่มีอะไรเลยนะครับ อย่างแรกอย่างแรก
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวทำอะไร
ครับ
เอาทุกอย่างให้คุณไม่มีอะไรเลยนะครับตอนนี้คุณต้อง แบบผ้าไม่มีอะไรเลย โอเคแล้วก็ ตอนนี้ถ้า เริ่มเดี๋ยวผมจะนับนะครับ อย่างแรกห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์เริ่มได้เลยครับเริ่มได้เลยจับเวลาแล้วจะต้องไปเสร็จนาทีที่สิบหกยี่สิบ สิบหก ยี่สิบครับตอนนี้ เลือกสร้างได้เลย ผมก็ต้องรีบเลือกของ ก็เพลทอย่างแรกผมใช้เพลท ต้องวางเพลทเดี๋ยวนะ เพลทเพลท อย่างแรกสร้างบ้านไม้ก่อนครับ เป็นบ้านประมาณนี้ อืม ไปก็จะเราก็จะมีเพจเอาตรงนี้กันครับ โอเค Doors นี่ ประตูมาครับ จุ๊บปุ๊บ โอเค อืม อืม จุ๊บ เออเออเออผมแหลกผมแหลกเมื่อกี้ ทำไมครับ เริ่มบ้านสร้าง ตอนนี้เหลือ ตอนนี้เราเหลือเวลาแปดนาที แปดนาทีต้องเสร็จแล้วครับ โอเค แปดนาทีแปดนาทีแปดนาที ตอนนี้เหลือเวลาเจ็ดนาทีแล้ว รีบสร้างเลย ใช่นะครับผม ตอนนี้เหลือเวลาหกนาที ตอนนี้เหลือเวลาอีกห้านาทีเท่านั้นครับ รีบสร้างเลย ห้านาทีเท่านั้น อืมแหลก โอ้ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสี่นาทีครับ ตอนนี้เหลืออีกสามนาทีครับ อืม ละ ลงทางละ เหลือเวลาอีกสองนาทีครับ ผมจะออกบ้านแนวง่ายๆเรียบง่ายครับ ทำง่ายๆ แต่ว่าจะพยายามสร้างบ้านที่ Ice Bucket Challenge อ๋อเขาใช้ Nether เนี่ย ซูโตคาร์ฟเขาใช้ Nether ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีครึ่งครับ รีบเลย ตอนนี้ต้องรีบแล้วนะครับ
มันเปิด
คุณสุโตะครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เขาเผลอทำสิ่งที่ผิดพลาด
คุณสุโตะครับ
เขาเผลอทำสิ่งที่ผิดพลาดครับ
ไม่เป็นไรครับผมแถมเวลาให้
เขาสิ่งที่ผิดพลาด
อีก เอาให้เวลาอีกห้านาทีครับเอาไว้สำหรับ คุณที่ผิดพลาดนะครับคุณผมให้เวลาคุณอีกห้านาที นะครับผมก็ งั้นเพิ่มเวลาไปเป็นสิบห้า
ไม่ต้องไม่ถึงแค่สองนาทีพอสองนาทีสองนาที
สองนาทีนะครับฉะนั้นก็จะไปจบนาทีที่สิบแปดของคลิปนี้นะครับ นั้นผมก็จะรีบสร้าง ค่อนข้างที่จะ แหลกนะครับแต่ผมจะพยายามสร้างให้ดีที่สุด เหลืออีกหนึ่งนาทีครับ คนเหลืออีกหนึ่งนาที ก็ต้องรีบแล้ว ต้อง ผม เน้นไอเดียที่ว่าเรียบง่ายครับทำง่ายทำง่ายๆโอ้แหลกแหลกมากไม่เป็นไรครับต้องสู้
แปลกมากอะ
หมดเวลาครับ หยุด หยุดครับเอาแค่ไหนแค่นั้นก็พอแล้วครับ ตอนนี้คุณหยุดแล้วนะ เดี๋ยวจะมาดูว่าบ้านคุณเป็นยังไง นี่ครับนี่ทุกคนท่านผู้ชมครับดูคุณสุดูบ้านคุณสุตุครับเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้ นะเห็นใช่ไหมครับ
โอเคครับ
นี่นี่นี่เป็นแบบนี้ถ้าคุณเปิดประตูเข้ามามันจะมี
เสร็จแล้ว
ด้านใน นี่ ตกแต่งมี Nether ด้วยนะครับ คุณโตคุณแต่ว่าให้ผู้ชมโหวตเอาเองนะครับคุณสุโตครับมาบ้านมาฝั่งผมดีกว่า
อย่าเพิ่งอย่า
อ๋อคุณสุโตครับคุณทำอะไรไม่ได้แล้วนะ คุณได้แต่ดูผลงานนะครับ
ของแกก่อนนะของแกก่อน
ไปดูผมดูของคุณสุโตครับแล้วท่านผู้ชมคงเห็นนะครับว่าเป็นยังไง งั้นไปดูของผมของผมเป็นแนวเรียบง่ายอันอื่นตกแต่งเอาครับ สำหรับเอาชีวิตรอดเลยแบบ เป็นเหมือน ให้บ้านพร้อมอ่ะเป็นเหมือนคุณมีอะไรนี่ครับอีกอันหนึ่งของผมก็จะเป็นบ้านใหญ่หน่อยแต่ไม่แทบไม่มีอะไรเลย ภายในบ้าน skeleton เข้ามาได้ไงเข้ามาได้ไง เข้ามาได้ไง เออ งั้นปู คุณเห็นบ้านผมยัง สิบนาทีคุณสุตุคะก็
แต่พัตเตอร์อยู่ไหน
เขาอยู่บ้านตัวเอง
แล้ว
เป็นบ้านพร้อมอยู่มีหน้าต่างไม่กี่บาน ด้านล่างไม่มีเลย อยู่ด้านบนมีอยู่สามบานเอาไว้สำหรับมองด้านนอกได้
โอเค
เออก็ค่อนข้างที่จะแหลก นี่ โอเคงั้นคุณอยู่ไหนเนี่ย คุณอยู่ไหนครับบ้านผมเหรอ ฮะผมหาคุณสุโตคะไม่เจอ คุณอยู่ไหน เอานี้หมด น้ำยามองเห็น งั้นผมปรับเป็น เซตไทม์ดี คุณสุโตครับมาดูบ้านผมบ้านผมใหญ่หน่อยแต่ว่า ข้างในไม่ค่อยมีอะไรเลย นะครับด้านใน มันจะเป็นบ้านมืดๆแต่ว่าอะไรเนี่ยกระดาษฉีก ทำไมมันมืดหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวครับผมขอ time set day
เหรอ
ผมปรับเป็นเช้าแล้วทำไมเป็นแบบนี้ ผม time set day ทำไมมองยากจังครับคุณไปทำอะไรเนี่ย น้ำยาโอเค บ้านก็จะประมาณนี้เห็นนะครับ ประมาณนี้
เคยเห็น
แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็โหวตกันได้เลยด้านล่างคลิปนี้นะครับด้านล่างคลิปนี้เลย มาแข่งทำบ้านกันนะครับงั้นเราออกไปด้านนอกกันเถอะ บาย โอเคเอ้ยคุณสุโตครับสอนผมทำ third person หน่อยแบบมองเห็นตัวเองอะผมมองตัวเองไม่เห็น option เหรอ
กด F ห้า F ห้า
เอฟ ห้า
F ห้า
อ๋อ เดี๋ยวทำไมมอง
เห็นไหม
มองด้านหน้าตัวเองไม่ได้เดี๋ยว What เดี๋ยวทำไมเรามอง
F ห้าอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเดินมาเข้ามาก่อน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคุณสุโตครับเดินมาใกล้ๆ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่า ลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องสุโตครับและก็ช่องภูมิพัฒน์คำวงด้วยนะครับแล้วก็โหวตด้วยนะว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิป หลังจากนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมทำคลิปมาว่า ว่า ใครคือผู้ชนะ นี้นะครับโอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้คุณสุตุครับจะพูดอะไรก็ วัด แล้วก็คุณสุตุครับจะพูดอะไรบ้างครับจะลาท่านผู้ชมอะไรบ้างครับ
ก็อย่าลืมติดตามทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ
เอา คุณสุตุครับ งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องภูมิพัฒน์คำมูลด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน
และ
โอ้ย